เย้ ดู Google เอ่อ Google Map เป็นละ ตอนนี้ สิบห้า นาทีนะคะ จากตรงที่เราไปแล้วก็จะไปถึงวัดร่องขุ่นเหลืออีก สิบห้า นาที เก่งขึ้นไหมนี่ คือจะมีของขาย อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นตลาดนะเนาะ เดี๋ยวเนาะ เราไม่ค่อยได้ นั่นเลยนี่
นี่ ถึงแล้ว
น้องเหมยรู้สึกยังไง
ขาวมาก
มาถึงแล้ว
หรือเอ่อดีใจค่ะคือปกติเห็นแต่ในรูปไงตอนนี้ได้มาเห็นอ่าที่จริงๆแล้ว
อ่ะ
ดีใจค่ะ
นี่ความสวยงามของวัดร่องขุ่นนะคะ
โอ้
อ่ะ เราจะเดินตลาดเขาก่อนไหม เดี๋ยวก่อนเนาะ เราเข้าไปในวัดก่อนเดี๋ยวค่อยออกมา
โอเค อ๋ออันนี้คือวัด ใช่
วัดร่องขุ่น วัดชื่อดัง
ใช
อ่า ใน่ เชียงรายนะคะ โอเค ไปกัน เราจะพาน้องเหมยไปดูนะคะ ความงดงามของวัดร่องขุ่น ทำไมแบบ เอ่อ อ่า นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวต่างเมืองชอบแบบมาเที่ยวกันที่นี่กันเยอะมากเลยนะคะ
ท่องเที่ยว โอ้
มันคือสวยงามขนาดไหน เราจะดูใกล้ๆ แล้วก็ตามมาดูกับสองสาวนะคะ ซึ่งทุกคนก็คุ้นเคย อาจจะเคยเห็น บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นก็ตามมาดูพร้อมกันค่ะ มาค่ะ เข้ามา เราไปดูข้างนอกก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมานะ นี่น้องเหมยคนนี้ก็คือเป็นคนที่
โอ้อ๋อคนนี้
สร้าง
คิดว่าคนจริงๆเมื่อกี้
คน ไม่ใช่ นี่แหละเขาเป็นคนที่ อ่าก่อสร้างวัดนี้
อ๋อก่อสร้างวัดอันนี้
ขึ้นมา
อันนี้ก็รวมกัน
อ๋อ
ที่ดูเพียวพอง
ชาติหล่อๆเลย โอเคใกล้ๆนะ
โอ้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่อยู่ที่เขาแต่ค่ะค่ะ
ไม่ไม่รู้ ไม่เราอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
ตื่นเต้นเราไม่รู้จะพูดอะไรแต่เขาให้ไมค์ไว้ที่เราเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร
โอเคพูดเลย ตรงนี้จะเป็นทางเดิน
อ๋อ
ทางเดินดูสิ
ทางเรืออูอุ้ย
อันนี้ไม่สี
สวยมาก
ไหนดูเขาไม่มีจุดให้ให้นั่นเหรอ มาค่ะ ตรงนี้ก็ต้องถ่ายรูปนะถ่ายแบบเห็นตรงนี้แล้วก็เข้าไป เดี๋ยวจะพาชมก่อนว่า
สวยนะ
อ่า มันจะมีสีขาว สีขาวแล้วก็สีทอง
สีขาวแล้วก็สีทอง อันนี้คือวัดเดียวกันใช่ไหม
มันคืออะไรสีทอง ใช่วัดเดียวกัน นะ วันนี้เข้าวัดเลยเฉพาะนะคะ ดูเป็นผู้ดีมากๆนะคะ
ใช่ แต่รู้สึกเสื้อรู้สึกไม่เข้าแล้ว
ขาวทั้งตัวเลย ขาวทั้งตัวแล้วก็ทั้งใจนะคะ เหรียญอ่ะไปหยอดเหรียญ หน่อย ไปหยอดเหรียญแล้วก็อธิษฐาน บ่อน้ำ อธิษฐานจิตนะคะ ค่ะ ไป ไปทางนี้ มาอธิษฐานจิต เราอยากได้อะไร อยากถูกหวยอันดับหนึ่งพูดไป ในใจ โอเค เหรียญมีไหม มีไหม มีนี่นะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็อยู่ลึกเหลือเกิน โอเค วู้ <laughs> ค่ะละ กรอกแกร่ง ตั้งจิต เออ โยนไปเลย ตั้ง โอ้ ขุม เราเราโยนเข้าข้างในนี้เลย อันเนี้ย แต่ว่ามันไม่เกี่ยวมั้งเนาะ โยนเข้าอัน ฮะ อู้ จริงเหรอ อันนี้ เอ่อ น้องบิวพูดเลยนะ โยนเข้าพี่โยนเข้าข้างลงกลางเนี่ยแกรกเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้อ่ะ ใช่เนาะ เอ้ย สาธุขอให้รวย ขอให้ได้บ้าน <laughs> อันที่ซื้อหวยมาเมื่อวันก่อนหนึ่งร้อย ขอให้ได้เป็นหกล้าน จบ <laughs> โอเค เข้ามาชมตรงนี้ เราจะเดินรอบไปทางโน้นนะมา อุ้ยเขาให้ขึ้นไหมนี่ น่าจะขึ้นได้แหละ ไม่มีอะไร อ๋อ ที่สืบชะตา นี่ ตรงนี้คืออะไรรู้ไหม
วับมากเลยอ่ะ
คฤหาสน์ <laughs> ไม่ใช่สิ
อะไรคะ
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
รู้ไหม
ไม่รู้
คืออะไรน้องวิวรู้ไหม
เราเราเพิ่งเราเพิ่งมาไงเราไม่รู้
สีทองเนี่ย สีทองเนี่ย ไม่รู้เหรอ
ไม่มีใครรู้
รู้สวยไหมอลังการไหม
สวยค่ะทองเหลืองเลย
นั่นคือห้องน้ำ
ฮะ
จริง พี่ก็เพิ่งรู้ คือโอ้โห ห้องน้ำนะคะนั่นน่ะ ไปดู
อู้อันนี้คือเป็นปิ๊บปิ๊บมากเลยสีเงิน
ใช่ อันนี้ยังไม่
ขาว
ไม่ใช่ที่วัดนะ อันนี้น่าจะเป็นอู่โอสถหรือเปล่า เขาไม่ตั้งชื่อไว้เลยอะ เหมือนอู่โอสถนะ
อันนี้ห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ เขาเดินไปเนี่ยเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเลย
ผมเดินตรงเส้นทางมันนะ
<laughs> ไป เราลองเข้าไปดูเนาะ ข้างนอกหรูมากเลยอะ
อืม
บางครั้งเนี่ยมันก็ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายมันก็ปิดไว้นะ ไหนดูสิ จันทร์อาทิตย์ปิด ปิดพักเที่ยงไงเนี่ยไม่เกี่ยว ได้อยู่แหละ เนี่ยถ้าไม่ไม่ให้ถ่ายก็ตรงนั้น
หรูหรามากเลย
ถ้าเราไม่รู้เราก็จะถ่ายรูปตรงนี้ไปนะ แล้วก็เขาบอกว่า เออ นี่เป็นห้องน้ำ <laughs> นี่ไง ปิดพักเที่ยง ขออภัยวะ
เที่ยง
ห้ามเข้า อ้าว
อ้าว
นี่
อะไรอันนี้เขายังไม่ปิด
เออเขายังไม่ปิด โอเค <laughs> เราก็ไปเปิดดู <laughs> อ๋อ ข้างในนี้ เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำนะ ใช่เปล่า เราก็ไม่เคยเข้ามา ทางเข้าอยู่ทางนี้ ทางออกทางโน้น ไม่ใช่หรอกมั้ง มันเป็นรูปอะไร
เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
ใช่ ใช่แหละ ไม่ใช่ห้องน้ำ ใครบอกห้องน้ำ
อ้าว <laughs> พี่บอกไง
ไม่ใช่ เมื่อก่อนไง เราไม่รู้ เขาก็บอกมานี่ นี่เป็นอะไร เรา เดี๋ยวนะคะ นี่ ข้างในเขาห้ามถ่ายนะคะ ข้างในก็จะมี นี่ องค์พระพิฆเนศ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ สวยมากเลยข้างใน แต่เขาห้ามถ่ายห้ามจับนะคะและแล้วที่เรา ที่เราคิดว่าเป็นห้องน้ำมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ห้องน้ำไม่ใช่ ตะกี้ก็ตกใจ
อัน ถ้าเราไม่เข้ามานี่เราคิดว่าเป็นห้องน้ำมาเลยตลอดเลยนะคะแต่อันนี้คือไม่ใช่ โอเค เพิ่งเข้าไปถึงจะรู้ ฝั่งนี้น่าจะใช่มั้ง เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้ามเข้าไม่ใช่ละไม่ใช่
ใช่แหละ ที่เขาโชว์ ของ มีค่าเช่นพระพิฆเนศไปก่อนเลยส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ใช่ทั้งตั้งแต่เข้ามาเห็นแต่ต่างชาตินะคะต่างประเทศ
ใช่แล้วก็ต่างถิ่น <laughs> ไม่ใช่ต่างชาตินะต่างถิ่น
เออแล้วก็ต่างถิ่น
ถ้าเข้าไปรับชมข้างในนี้คนละห้าสิบบาทนะคะ คนละห้าสิบบาทก็เลยไม่เข้าละน่าจะมืดๆแล้วก็เห็นแต่ในถ้ำอะไรเงี้ย อันนี้คือครั้งแรกของน้องเหมยนะคะที่ได้มาเห็นเนาะอ่าข้างในก็คือนี่ความงดงามของข้างนอกนะคะ อันนี้คือความงดงามของข้างนอกนะคะพี่ก็ทุกคนเคยเห็น กันอยู่แล้วนะคะน้องเหมยก็จะขอถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะคะข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปเนาะตรงข้างในเนี่ยอ่าตรงข้างในนี้ก็จะไม่ให้ให้เข้ารับชมเองเนาะก็ตามไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวตลาดหรือเปล่าจะเรียกว่าตลาดหรือเปล่าข้างนอกเนี่ย อ่าข้างนอกนี้ก็จะมีของกินเดินไปดูนะคะว่ามีอะไรแบบอยากกินไหมตอนนี้สาวๆก็อยากกินน้ำกันแล้ว
หิวน้ำคอแห้งแล้ว
คอแห้งแล้วนะคะโอเคจะถ่ายรูปให้กับน้องเหมยก่อน น้องเหมยถ่าย
One two three
ให้อังกฤษด้วยรู้ภาษาเขาเหรอเนี่ยรู้ภาษาเขาไหม รู้ไหมเขาพูดอะไร
Capture ไงถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อยวะ
ใช่
โอเคสวยมาก สวยอยู่อันเนี่ย
สวย
ถ่ายเป็นข้าวสวยอยู่อะ
ทำไมกล้องเขารู้สึกว่าสว่างมาก
สว่างมันไม่ย้อนแสงไง ถ้า ไอโฟน อันนั้นที่นี่เองที่เป็นห้องน้ำที่แท้จริง
เดี๋ยวไม่ย้อนแสง อันนี้แหละที่ห้องน้ำ
ก็สวยเหมือนเดิมอยู่นะก็สวยอยู่นะเธอเออ
ก็สวยเหมือนเดิมเนาะสีทอง ห้องน้ำอยู่ขนาดนี้ก็อืมไม่กล้าใช้เลย
ไม่กล้าเข้าเลยเนาะ ก็ใช้เลย โอเคไปกัน เสื้อผ้าสวยๆ ว้าว โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเดินทางต่อกันค่ะ สถานที่เที่ยวเราหลายที่เลย กลัวไม่มีเวลานะคะ โอเค ไปกัน ตอนนี้ไปนั่นก่อน ไปกินก่อนไหมก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะเดี๋ยวผมอยากรู้ก๋วยเตี๋ยวนี่ชื่ออะไร
อ๋อโอเค ขอชื่อร้านใช่ไหมคะ
ชื่อร้านอะไรอยู่ตรงไหนถ้าไปโน่นแล้วจับ จี พี เอส ให้ด้วย ไม่รู้จัก ชื่อ
เหนื่อยจริงๆไหม
โอเค ร้านนี้ที่เราตามหานะคะ นี่ อันนี้ไง ที่ที่อยากกินอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ เข้าไปในหมดอะรับเมนูหน่อยค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ เมนูเด่นในร้านนี้คือร้าน
เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยกับก๋วยเตี๋ยวถั่วดินครับผม
คืออะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวไทยกับก๋วยเตี๋ยวถั่วลินอะเอาอะไรสาวๆ
มีเส้นเล็กน้ำใสไหม
ไม่มีครับจะมีเป็นต้มยำกับน้ำใสครับ
อ๋อน้ำใส
เราเราลองนี่ไหมก๋วยเตี๋ยวถั่วลิน
ถั่วดินจะเป็นเบอร์สองครับ
คือ นี่เหรอ
ครับ
ใช่ อ๋อส่วนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เอาเอานี่ไหม
เออ
อ่ะ เอาสองสองอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไอบิวเอาไหน
เอาอันนี้
นี่เหรอ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวน้ำใสปะใช่ไหมหนึ่งสี่
เออต้มยำ
เอาอะไรอีกนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนะ
พวกเครื่องดื่ม
น้ำไหม เครื่องดื่ม
ผมไม่ได้สั่งเลยอะของบิวอะมันคืออันเนี้ย
เมนูเด่นของร้านร้านนี้เราต้องลองนะคะ สาวเมยกับน้องฟองลอง เอาน้ำ น้ำอันไหน อันนี้คือน้ำใสใช่ไหม
อืม
มี มีเหลืองน้ำใส น่ากินมาก ลองชิมแล้วอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแหละ อ่ะ ไม่ปรุงแล้วเหรอ จะกินแบบนี้เลยเหรอ
ปรุงสิ
โอเค อ่ะ ของน้องก็ได้แล้ว นี่ค่ะ
สรุป
ทอดรวม โอเค ก๋วยเตี๋ยวไทย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไทย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวถั่วดินนะคะ ส่วนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไทย อ่ะคือน่าทานมากเลยค่ะ โอเค อันนี้คือเป็นอะไรนะ อะไรกรอบนะ ทอดกรอบ
รวม
อ๋อ ทอดรวม มีเกี๊ยวแล้วก็มีเต้าหู้ อ่า เวียดนามด้วยนะ ดูสิ
นี่คืออะไรนะ
ฮะ อันนี้ช้อนที่แบบว่าช้อนเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ เป็นช้อนสมัยก่อนนะคะนี่ บ้านน้องก็มีแต่เป็นสีเขียว
อืม
อ่า ดู
ไปชิมนะคะ
นี่คือเป็น ก๋วยเตี๋ยวถั่วลินนะคะ อันนี้เมนูเด่นเลยนะคะ ดูสิ
อันนี้มันต้องคนให้เข้ากันใช่ไหม
คนไม่ใช่คนข้างๆก็ได้ มะนาว ใส่นิดนึง
นี่น้ำส้มสายชู เข้มข้นมาก
เนาะ
เราจะไม่กิน
เราคนคนเข้ากันไหมเนาะน่าจะคนเข้ากันแหละ <laughs> ขนาดจะกินวิธียังไม่รู้เลย
รสชาติเป็นไงเหมย
พริก
อร่อยไม่อันนี้คือ เมื่อกี้ใส่พริกไปนะคะเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดเหรอ
ใช่
โอเคคนเข้ากันเลย
อร่อย รวมๆคืออร่อยนะคะ
อันนี้คืออ่ะก๋วยเตี๋ยว
มี
บีเหรอ
เหลืองเหรอ หรือเปล่าอันนี้จำชื่อไม่ได้แต่กินแล้ว
จำชื่อไม่ได้
ไม่เหมือนทางเรานะคะอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวไทย มันจะเลือกได้ไงมีเหลืองมีเหลืองแห้งโบราณมา
โบราณโบราณอืม
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวไทยนะ
กินเดี๋ยว
ทางนู้นคือรู้สึกว่าไม่ไม่มีนะ
ไม่มีนะก็จะขึ้นชื่อของร้านเขาไง ถ้าร้านอื่นก็อาจจะไม่มีแบบนี้ อาจจะมีแบบอื่น
เขาให้อันเนื้อนี้มาด้วย อืม รสชาติเป็นยังไง
อร่อยเนี่ย เข้มข้นมาก
เส้นเป็นไงบ้างเส้นหนึบ
เส้นหนึบๆเข้มข้นมาก มันจะคล้ายๆรสชาติมันจะ ไปทางผัดไทยนะ แต่ว่าอร่อยเข้มข้น เข้มข้นกว่านิดนึง อร่อยแซ่บๆอืม
เขาให้แคบหมูมาด้วย
เข้มข้นมากเลยอ่ะ ใครมาเชียงรายต้องมาลองชิมดูแล้วนะคะร้านก็คือ ชมศิลป์
สี
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อืม
อืม อืมกรอบกรอบ เออ
อืมเออ ชอบมากอันเนี้ย อันนี้เป็นไง เหมือนอะไรรสชาติอ่ะ
มันเป็น
จะไปทางไหน
มันเหมือนไปทางเอ่อคนสมควรนะคืออะไรวะ
อ๋อข้าวผัดเหรอ
อืมใช่
เออไม่ข้าวใส่ผัด
ใช่
ทางเราเหรอ
ใช่เหมือนทางนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นหมี่
อ๋อโอเค
เล็กๆนะคะ มันก็ออกไปอีกทางนึง
ข้าวซอยอันอีวิวจะปื้อติปื้อโอเคให้น้องวิวกินก่อนแล้วกัน งั้นขอชิมนี้ก่อนแป๊บ เต้าหู้เวียดนาม
ก็มาชิมเกี๊ยวกัน
อืม
โอ้ยกรอบมาก
อืม
อืมอุ้ยน้ำจิ้มไม่เหมือนใคร
น้ำจิ้มอร่อยนะออกหวานหวาน อืม
เอาเนาะ
อืม แอบกระซิบนะคะ อร่อยมาก
หมดเกลี้ยงเลยไม่อร่อยก็หมดเกลี้ยงแล้ว
ซิ่ง แต่น้องฟองทำไมไม่หมด เพราะว่า
ให้เยอะ
เห็นอ้วนแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยกินเยอะ กินแต่ของมันๆของอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อันนี้คืออร่อยมากเลยนะ นี่ไม่ได้โม้นะฮะ
Very good อร่อยมากเลยหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ถึงข้างบนเลย
นี่ น้ำส้มคั้นแก้วใหญ่มากเลย อร่อยมาก แนะนำค่ะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก จริงๆ อันนี้คือ ไม่เคยกินแบบนี้ไง พอมากินแบบโอ้โห อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่แปลกที่ร้านเขาชื่อดังมากๆ ใครมาต้องมาลองลองมากินนะคะ แล้วอีกอย่างคือแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยวชมศิลป์
อ่าสมศิลป์นะคะ เคยมีอันนักท่องเที่ยวมากินไหมคะที่นี่ลุงไม่เคยส่งมาสักคนเนาะ
ยังไม่เคยพามา
ไม่เคยพามาเนาะ
เออตอนนี้รู้แล้ว
อ๋อ อ่ารู้แล้วร้านนี้อร่อยมากเลยจริงๆ อ่ะค่ะ แต่ละคนก็คืออิ่มกันแล้วนะคะ แล้วก็จะไปลุยต่อค่ะ ไปดูกันนะคะว่าจะไปพาไปที่ไหนเนาะทั้งหมดก็หมดไปประมาณสามร้อยเอ่อสี่สิบเอ็ดบาท
ไม่ให้ตาตั้ง
เป็นยังไง
เนี่ยนะ
อาหารเต็มเลยใช่ โอเค ราคาเป็นไงทุกคน ลอง ทบทวนดู <laughs> โอเค ไป let's go ลุง
เฮ้ยอย่าพึ่งน้องเหมย
อ๋อเออเออ